ปัญหาและความสูญเสียเหล่านี้ลดลงและป้องกันได้จากเงินประมูลทะเบียนรถเลขสวยของกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ขอเชิญประมูลทะเบียนรถเลขสวยบนแผ่นป้ายกราฟิกภาพวิวทิวทัศน์ทะเลและท้องฟ้าที่สวยงามของหาดบางแสนแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดชลบุรีที่ใครๆได้มาเที่ยวก็แสนสุขใจเป็นสถานที่ที่สำคัญและเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดชลบุรี ผู้ชนะการประมูลจะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ตกทอดเป็นมรดกสู่ทายาทสามารถจำหน่ายจ่ายโอนหรือซื้อขายได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งรายได้ทั้งหมดนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเพื่อเป็นทุนสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมด้านความปลอดภัยและช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนเป็นการร่วมสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ของผู้เข้าร่วมประมูล
ผมมองว่าเรื่องเลขอาจจะเป็นเรื่องของของความชอบส่วนบุคคล แล้วก็เป็นเรื่องของความสวยงามของตัวเลขและความหมายของตัวเลขในแต่ละตัวนะครับ ประกอบกับเรื่องของป้ายประมูลจะมีกราฟิกที่สวยงาม ตอนนี้ของผมเองก็มีครบทุกเลขครับหนึ่งถึงเก้านะฮะเลขเลขโฟนล้วนๆครับป้ายประมูลที่ท่านจะได้นะครับ ก็จะผ่านพิธีพุทธาภิเษกก็เปรียบเสมือนท่านได้นำรถไปไปเจิมด้วยตัวเองแล้ว ผมเชื่อว่า ในขณะที่เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกพระอาจารย์ก็ได้ให้ศีลให้พรทำให้ชีวิต การงานครอบครัว เจริญรุ่งเรือง ดีครับ
เงินภาษีและค่าธรรมเนียมต่างๆที่ได้จากการจดทะเบียนจังหวัดชลบุรีรายได้จะนำส่งให้กับอบจ.เทศบาลและอบต.เพื่อนำไปพัฒนาท้องถิ่นด้านต่างๆ ขอเชิญประมูลทะเบียนรถเลขสวยให้เป็นของขวัญล้ำค่าแด่บุพการีและลูกหลานหรือคนที่คุณรักในวันสำคัญต่างๆที่มีให้เลือกถึง สามร้อยหนึ่ง หมายเลข ชาวชลบุรีรักชลบุรีจดทะเบียนรถชลบุรีภาษีพัฒนาชลบุรี สำนักงานขนส่งจังหวัดชลบุรี และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน